สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ด้วยเช่นกันครับกลับมาเจอกันวันนี้ 28 แล้วนะครับ 28 ธันวาคม 2564 28 29 30 31 โอ้ยนะฮะเหลือแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับก็จะนับเวลานับถอยหลังเข้าสู่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วใครที่กำลังเดินทางอยู่ในตอนนี้นะครับเข้าใจว่าเยอะทีเดียวหล่ะนะฟังผมไปด้วยแล้วกันนะครับเปิดคลิปไล่เรียงกันไปนะใครที่ขับกลางวันก็โอเคหน่อยถ้าใครขับกลางคืนก็อาจจะง่วงเหงาหานอนได้นะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีเป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะครับแต่สำหรับประเด็นที่เราจะมาคุยวันนี้เป็นประเด็นที่ผมเคยเขียนเว็บบล็อกไปแล้ว เพื่อนๆบางท่านก็แนะนำมานะฮะว่าเนี่ยคุณปุ้ยน่าจะแบบว่าเอาอะไรที่แบบว่าเขียนเนี่ยมาเล่าหน่อยเพราะว่า อาจจะมีบางท่านนะไม่ถนัดอ่านไงหรือว่าอ่านแล้วมันไม่อินนะครับอ่านแล้วมันไม่โดนใจอยากจะให้เล่าให้วิเคราะห์ด้วยแน่นอนจัดให้นะครับที่ผ่านมามันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ววันนี้จะถึงคิวเรื่องราวของฟรานเชสโกบัญญาญาครับเป๊คโก้นักแข่งหมายเลข63ของดูคาติ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาพูดถึงนะฮะเรื่องราวของ MotoGP ในยุคใหม่เนี่ยที่มันเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนสิ่งหนึ่งนะในมุมมองของเป๊คโก้คือเขาบอกว่า ถ้านักแข่งสามารถที่จะแบบว่ามีการให้เกียรติกันการเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้นเนี่ยสิ่งนี้แหละครับที่จะยกระดับ MotoGP ให้มันดีขึ้น เป๊คโก้เขามีความเห็นแบบนี้ ผมก็เลยอยากจะนำเรื่องราวความคิดเห็นของเป๊คโก้เนี่ยมาเล่านะครับในมุมมองส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ว่าผมเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง แน่นอนเพื่อนๆทุกคนครับเห็นด้วยกับเป๊คโก้ไหมผมเข้าใจว่าน่าจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยละอาจจะมีเหตุผลของแต่ละท่านว่ากันมาได้เต็มที่นะครับทำไมถึงคล้อยตามเป๊คโก้เขาหรือทำไมถึงบอกว่ามันไม่น่าจะทำได้หรอกมั้งเนี่ยมีเหตุผลยังไงเอามาคุยเอามาแชร์กันนะครับได้เต็มที่นะฮะ จะยังไงก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้ว่าปิดกั้นนะครับขอเพียงว่าอย่าไปหยาบคายหรือว่าอย่าไปอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระตรงนั้นก็อาจจะแบบว่าถูกบล็อกถูกแบนหรือว่าถูกลบไปแล้วกันเนาะนั้นทุกคนทราบกันดีครับสำหรับเรื่องราวที่เป๊คโก้สื่อออกมานั้นเขาพยายามจะบอกว่า สิ่งที่เขาเจอใน MotoGP Generation ใหม่เนี่ย เอาง่ายๆว่าเอาตั้งแต่เขาขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ3 ปีที่แล้วกันเนาะเพราะว่าเขาอยู่ในเวทีนี้มา3 ปีแล้วเนี่ย เขาว่าในยุคนี้มันเรียกว่าการขับเคี่ยวแย่งชิงความสำเร็จกันในแต่ละสนามเนี่ยมันเรียกว่าดูซอฟต์ลงมากครับมันดีงามขึ้นมากถ้าเทียบกับในสมัยก่อนนะสมัยก่อนนี่มันโอ้โหรุนแรงฮะ ผมเสริมให้ครับถ้าใครที่นึกไม่ออกว่ามีกรณีไหนใครยังไงกันบ้างเนี่ย จะมีอยู่นักแข่งคนเดียวล่ะที่อาจจะแบบว่ามีคู่ต่อสู้ที่เยอะหน่อยอันนี้ทุกคนจะเข้าใจผมผิดนะครับว่าผมไป เรียกว่ามองนักแข่งคนนี้ไม่ดีอย่างไรหรือว่าทำไมจะต้องยกเป็นนักแข่งคนนี้ด้วยนะครับนั่นคือวาเลนติโน รอสซี่ครับ ไล่ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็เอาอย่างรอสซี่กับแม็กซ์เบียงจี้นักแข่งเพื่อนร่วมชาติอาจจะไม่เรียกว่าเป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่หลายปีอยู่ครับ แม็กซ์เบียงจี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นนักแข่งฝีมือดีคนหนึ่งของอิตาลีเลยล่ะครับอาจจะไม่เคยคว้าแชมป์โลกก็ตามแต่เขาคือคู่แข่งคนสำคัญของ The Doctor หรือเราจะบอกว่าถ้าไม่มีรอสซี่สักคนหนึ่งผมว่าเบียงจี้น่าจะเป็นแชมป์โลกสักสมัย2สมัยอยู่นะ <laughs> ในเมื่อก่อนนะ นี่แหละใส่กันเต็มที่ครับใครทันบ้างมาเล่าหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เรียกว่าอาจจะมีสัญลักษณ์ชูไม้ชูมืออาจจะอะไรกันต่างๆมากมายในตอนนั้นนะฮะเสียบแซงกันเบียดกันโอ้โหนั่นก็คือ รุนแรงมากครับ หรือจะเป็นวาเลนติโนรอสซี่กับเซเตจีเบอร์นาวอันนี้ก็โอ้โหเสียบกันแบบว่าจะลงไม้ลงมือจะวางมวยกันด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ พอสมควรเหมือนกันนะฮะไม่แพ้เบียงจี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็อาจจะเป็นวาเลนติโนรอสซี่กับฮอร์เฮโรเลนโซ อยู่ค่ายเดียวกันทีมเดียวกันแท้ๆเนี่ยโอ้โหแทบจะแบบว่าถือมีดไว้คนละเล่มนะฮะพกไว้เลยเรียกว่าความสัมพันธ์อาจจะแบบว่า รุนแรงอ่ะใครจะไปคิดนะว่าหลังจากทั้งคู่ retire ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าโรเลนโซ retire ไปก่อนอยู่พักหนึ่งเหมือนกันเนี่ย ทั้งคู่จะกลับมารักกันดีนะฮะแล้วก็กลับมาให้เกียรติกันดีอันนั้นมันเป็นความหลังครั้งเก่าแล้วล่ะแต่นี่เราพูดถึงเรื่องราวในอดีตกับความบาดหมางของทั้งคู่ไงไม่ได้ว่าพูดถึงปัจจุบันครับ แล้วก็อาจจะเป็นรอสซี่กับมาร์คมาร์เกซด้วย นะครับกรณีพิพาทหลายครั้งหลายคราวแล้วที่สำคัญก็คือเป็นการชี้ชะตาแชมป์โลกในปี 2015 อันนี้ไม่ต้องขอให้ผมเล่านะครับผมไม่เล่าหรอกนะถ้าเกิดเล่าออกสื่อเนี่ยประเด็นนี้ผมจะไม่พูดนะครับแต่ถ้าคุยกันเพื่อนฝูงคนรู้จักคนสนิทกันเนี่ยอันนี้อาจจะเล่าอยู่เนาะ เนี่ยครับมาเกสกับรอสซี่ก็หลายครั้งหลายคราวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงนี่มันก็ผ่านแล้วผ่านไปนั่นแหละมันจะร้ายแรงขนาดไหนก็ตามนะผมเข้าใจว่า พ่อหมอก็ได้ retire ออกไปแล้ว ก็คงนักแข่งก็ไม่มาฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรมาดงมาด่าอะไรกันเหมือนกับ FC พวกเราบางคนบางท่านนะครับมีนะฮะมีอยู่แต่ส่วนน้อยส่วนน้อยนิดนะครับนะ ทุกคนได้เห็นนะครับว่านั่นก็คือเป็นในยุคเก่าที่เป๊คโก้บอกว่าเขาไม่เคยเจอ เขาไม่เคยเจอนะครับมาในยุคของเขาเนี่ยทุกอย่างมัน soft ลงไปหมด แล้วทีนี้ การที่เขายกตัวอย่างมาแบบนี้เนี่ย แน่นอนครับว่าไม่ใช่ว่าเขาพูดเอาหล่อๆเท่ๆนะตัวเขาเนี่ยทำครับเราทำได้ ทุกคนจำ moment ในสนามที่ตัดสินแชมป์โลกได้ไหมครับมิซาโน่ race ที่2ฮะ ก็คือเป๊คโก้เนี่ยมีโอกาสที่จะยื้อแชมป์โลกไปได้ไงนำอยู่จนถึงท้ายเกมสุดท้ายก็ไปพลาดล้ม นะครับในช่วงท้ายๆเหลืออีกแค่ไม่กี่รอบเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเป๊คโก้ชนะในรอบนั้นแชมป์โลกยังไม่ตัดสินนะฮะแล้วอาจจะมีโอกาสชิงดำกันเสียด้วยซ้ำแต่เจ้าตัวก็พลาดไป เลยทำให้ Fabio Quartararo หรือว่าเจ้าแฟบเนี่ยคว้าแชมป์โลกไป ทีนี้พอหลังจากทุกคนแสดงความดีใจนะฮะคือเป๊คโก้เขาก็หลุดจากการแข่งขันไปนะครับเขาก็แบบว่าไม่ได้เอารถอะไรเข้ามาขับต่อไงก็เข้าไป pit ก่อนแล้วไง หลังจากที่แฟบเรียกว่าไปขับรถวนรอบไปเต้นแรงเต้นกาตามภาษาความฮาความเกลียนของเขานะฮะกับการฉลองความสำเร็จเนี่ย เขาก็ขับรถออกมานะครับเพื่อที่จะเข้า พิทเข้าอะไรอย่างเงี้ยไปจอดยัง parc fermé นะฮะ อันนี้เป๊คโก้เป็นคนแรกนะครับที่ไปดักรอ ไม่ใช่ดักรอเพื่อที่จะชี้หน้าด่าน <laughs> แต่ไปดักรอเพื่อที่แสดงความยินดีด้วยฮะโอ้โหกอดกันคุยกันคือไปทั้งดูคาติไหมฮะไม่ใช่ว่าไปแค่นักแข่งนะเป๊คโก้ไปแจ็คมิลเลอร์ไปจีจี้ไปเปาโลเซียบาติไปหลายๆคนไปหมดเลยฮะไปสวมกอดไปคุยกัน นั่นคือ moment ที่เอาจริงๆผมเอง ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิด moment อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับหลายๆคนอาจจะมีการตั้งแง่ตั้งง่ามกับทีมดูคาติมุมนั้นมุมนี้อะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าเป็นมุมของการไปแสดงสปิริตอย่างเงี้ย ขอปรบมือให้เลยนะฮะขอชื่นชมจริงๆเลย นั่นฮะเป๊คโก้ไปทำหลังจากที่เป๊คโก้ไปปุ๊บก็มีหลายๆคนมาทำนะครับผมคงไม่ได้กล่าวถึงว่าเป็นใครบ้างนะครับแต่ก็แทบจะทุกคนนะฮะ มากล่าวแสดงความยินดีกับแชมป์โลก นั่นแหละที่เขาบอกว่าที่ผมบอกว่าเป๊คโก้เขาไม่ใช่แค่พูดเอาหล่อๆเท่ๆอย่างเดียวแต่เขาทำมาแล้วทำได้มาแล้วใช่ไหม ทีนี้ ประเด็นที่บอกว่าถ้า เกิดว่าเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้มันจะต้องเคารพในระดับไหนอย่างไรกันบ้างจะต้องให้เกียรติกันในระดับไหนมันพูดยากแล้วมันไม่มี อะไรที่จะมาตัดสินนะฮะว่าเฮ้ยจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้จริงอยู่ครับว่ามันมีกติการองรับอยู่แต่กติกามันก็ยืดหยุ่นพอสมควร ประเด็นนี้ผมเห็นด้วยไหมครับที่แบบว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าทำอย่างเป๊คโก้บางท่านอาจจะบอกว่า เอาแบบนี้มันก็ต้องทุกคนต้องขับแบบสุภาพขับแบบถนอมน้ำใจกันอย่างเดียวมันก็คงไม่มีช็อตที่แบบว่าให้ลุ้นให้หวาดเสียวให้อะไรซึ่งไอ้เรื่องราวเหล่านี้ละ story ของการบู๊ดุดันเนี่ยมันเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญมากที่น่าสนใจเกี่ยวกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะ MotoGP เนี่ยถ้ามันไม่มีตรงนี้มันจะน่าสนใจตรงไหนล่ะครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่า กีฬาที่ตัดสินกันแค่เสี้ยววินาทีจริงๆนะครับกีฬาที่ต้องสู้กันต้องฟาดฟันกันด้วยความเร็วระดับ300ขึ้นไปเนี่ยในทางตรงๆนะฮะ อันนี้บางทีมันอยู่เหนือการควบคุมของรถแข่งของประสิทธิภาพของรถแข่งของศักยภาพของนักแข่งคนนั้นๆมันจะต้องมีบ้าง แต่สิ่งที่ผมเห็นด้วยกับเป๊คโก้อย่างยิ่งก็คือ นักแข่งทุกคนจะต้องเคารพ จะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติทุกคนคู่แข่งทุกคนในสนามอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแล้วผมก็มั่นใจนะว่าโดย basic แล้วเนี่ยนักแข่งทั้งหมด22คนหรือในปีหน้าจะเป็น24คน ทุกคนมีคุณสมบัติตรงนี้อยู่แล้ว นะฮะ ทุกคนมีสัญชาตญาณของความที่จะมีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬาแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไปก็คือ ทุกคนลองคิดดูว่ามันแพ้ชนะกันแค่ 0.001 วินาทีก็มีบางทีนะฮะมันขนาดนั้นเลยครับมองด้วยตาเปล่ายังไม่รู้เลยว่าใครเข้าเส้นชัยยังไม่รู้เลยว่าโค้งนี่ใครจะมา แล้ว กับความคู่คี่สูสีกับความเร็วขนาดนั้นบางทีนะฮะ มันก็อาจจะมีบ้างที่ไม่ตั้งใจที่กระแทกกันไปที่หลุดกันไป อย่างเข้าโค้งไปอย่างเงี้ยบางทีกะว่าจะเสียบใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ยางของเราเนี่ยมันหมดแล้ว นะฮะยางหมดเลยทำให้พลาด ไปกวาดอีกคันหนึ่งเข้าไป จากที่ตัวเองจะล้มคนเดียวกลายเป็นว่าไปกวาดคนที่เรากำลังจะแซงเขาเนี่ยล้มไป นี่กรณีหนึ่ง หรืออาจจะเป็นกรณีของการชิงโค้งแรกทุกคนรู้ว่ามันสำคัญใช่ไหมเพราะว่าเรียกว่าบางทีมันเป็นโค้ง ที่มันอยู่ใกล้กันกับจุดสตาร์ทครับ ใส่กันมาเต็มที่บางทียังไม่ถึงเกียร์3นะฮะอัดกันมาเนี่ยจะต้องมาเบรกบางทีก็ทิ่มท้ายกันบ้างบางทีก็ปิดเหลี่ยมปิดลายกันไม่ดีนะครับกระแทกกระทั้นกันไปบ้างนี่ฮะมันก็จะมีอยู่แบบนี้ ดังนั้นผมมองว่าตรงนี้มันละเอียดอ่อนนะครับถ้าจะมาบอกว่าไอ้การ เคารพซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีมากขนาดไหนเพียงไหนยังไงกันบ้างเนี่ยมันอาจจะพูดยากนะฮะแต่ในส่วนตัวของผมผมยังมองมุมมองแบบโลกสวยอยู่นะขออภัยสำหรับบางท่าน ผมยังมองว่าทุกคนมันมีกันหมดแหละฮะแต่มันอยู่เหนือการควบคุมเหนือการควบคุมของตัวนักแข่งเองเหนือ เรียกว่าประสิทธิภาพของรถแข่ง มันมีเหตุมันมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่โผล่เข้ามาไงที่ทำให้เกิดเป็นกรณีกระแทกแต่สิ่งที่มันจะตามต่อกันไปเนี่ยก็คือมันจะต่างกันฮะ เช่นว่า นักแข่งบางคนรู้ว่าตัวเองผิดจะรีบไปขอโทษ อันนี้เป็นการพูดถึงนะครับไม่ได้ว่ายกตัวอย่างคนนั้นทำไมคนนั้นทำทำไมคนนี้ไม่ทำไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะฮะเป็นการพูดยกตัวอย่างให้เห็นภาพลอยๆขึ้นมาเฉยๆบางคนรู้ตัวเองว่าผิดรีบเข้าไปเลยฮะ ถ้าเกิดว่าหลังแข่งแต่ถ้าเกิดว่าในตอนแข่งเนี่ยอาจจะเรียกว่ายกไม้ยกมือหรือแสดงสัญลักษณ์ว่าขอโทษนะขออภัยนะอะไรอย่างนี้ซึ่งบางคนทำซึ่งบางคนอาจจะไม่ทำหรือบางคนอาจจะทำนะตอนนั้นหรือบางคนอาจจะเสร็จสิ้นแล้วก็อาจจะไปขอโทษขอโพยกันทีหลัง อาจจะเข้าไปยังพิษของคู่ต่อสู้แล้วก็ไปขอโทษกันเป็นลายลักษณ์อักษรมากกว่าสัญลักษณ์ทางมือทางอะไรก็แล้วแต่ นะฮะแล้วทีนี้คนที่ถูกกระทำบางคน พอได้รับการขอโทษพอได้รับการยกไม้ยกมือแล้วอาจจะ ยกไม้ยกมือตอบไม่เป็นไร แต่บางคนอาจจะโวยวายบ้าง อาจจะมีการอะไรยังไงก็ว่ากันไปในตรงนั้นนะฮะซึ่งนี่แหละมันต่างกัน บางคน เจอปุ๊บไม่ได้จะต้องมีนะฮะหรือบางคนเจอปุ๊บก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไป นี่นะครับคือความต่าง แล้วทีนี้เรื่องของการกระทบกันเนี่ยเท่าที่เป๊คโก้บอกมาที่เป๊คโก้มองว่ามันน้อยทุกคนเห็นด้วยว่ามันน้อยเมื่อเทียบกับยุคสมัยก่อนที่ผมเล่ามารอสซี่กับคนนั้นคนนี้มาเนี่ย นะฮะเพราะว่า เอา2ปี3ปีเอา3ปีแล้วกันนะครับที่โผล่เข้ามาเนี่ยอย่างในปีนี้ทุกคนเห็นมีกรณีไหนบ้างฮะที่มันดูเหมือนจะ อาจจะ action หน่อยนึงแจ็คมิลเลอร์กับจอห์นเมียของซูซูกิกับดูคาติเนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกครับทั้งคู่น่าจะอย่างต่ำๆน่าจะ3ครั้งนะฮะโน่นนะตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่โลซาลกาตาแล้ว ก็ อาจจะไม่จบ นะครับช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะแบบว่าอาจจะมีการชี้ไม้ชี้มืออะไรไป นะฮะแล้วก็อาจจะมีการมาจอดรถ ขนาบข้างกันเคลียร์ใจกันว่าทำไมคุณอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมแบบว่ามีชี้มงชี้ไม้มีขึงขังอ่ะ แล้วก็อาจจะลามไปถึง ช่องทางโซเชียลนะครับโดนสื่อถามน่ะเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะไปโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวใน Facebook ส่วนตัวว่าเนี่ยผม รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้ไม่พอใจอย่างนั้นไม่พอใจอย่างนี้มันก็จะมี หรือบางคนไม่ได้ไปโพสต์อะไรหรอกแต่สื่อต้องการข่าวต้องการประเด็นก็อาจจะไปถามจี้ เนี่ยคุณถูกนักแข่งคนนี้ชนเข้ามาเนี่ย ความจริงแล้ว เขาไม่น่าจะชนคุณเลยนะแล้วคุณมีความรู้สึกยังไงเนี่ยมันจะมีเนี่ยมันจะขึ้นนะเป็นจุดไฟไงสื่อจุดไฟเพื่อที่จะให้เอาประเด็นเป็นดราม่าก็มี นะครับ เป็นใครอีกล่ะถ้าในปีนี้ก็น่าจะเป็นคู่นี้แหละที่ดูเดือดที่สุดนะฮะอาจจะเป็นฮอเฮมาตินกับมาร์คมาเกสหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมาตินก็อาจจะรู้สึกโวยวายอะไรบ้างนะครับอาจจะแบบว่าไปโพสต์ ตัดพ้อต่อว่านิดนึงบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่ามีประเด็นเทียบเท่ากับยอนเมียกับทางแจ็คมิลเลอร์เขานะ แต่ถ้าเป็นก่อนหน้านู้นนะครับในปี 2020 เนี่ยอันนี้ทุกคนยังคงไม่ลืมใช่ไหมครับที่ ออสเตรียสนามเรดบูลริงนะฮะโยฮันซาโก้ปะทะกับแฟรงกี้นะฮะฟังโกโมเบเดลี่ ก็เรียกว่า2คนนี้ปะทะกันแฟรงกี้ก็เจ็บนู่นแหละนะจนเข้าโรงพยาบาลต้องเช็คต้องสแกนกันละเอียดเลยทีเดียวนะครับแต่อาจจะไม่ได้ว่าร้ายแรง อะไรที่สุดแต่ผลที่มันร้ายแรงตามมามันไม่ใช่2คนนี้ฮะมันเป็นผลที่ รถแข่งของแฟรงกี้เนี่ยกระเด็นกระดอนนะครับออกมาแล้วนักแข่ง2คนของ Yamaha ในขณะนั้นก็คือวาเลนติโน รอสซี่แล้วก็มาริวินยาเลสเนี่ยวิ่งเข้ามา รถนี่เฉียดหัวไปหน่อยเดียวเองนะฮะประมาณ น่าจะประมาณคืบหนึ่งหรือว่าศอกหนึ่งอ่ะโอ้โห ถ้ามันต่ำกว่านั้นนิดนึงเนี่ย ผมไม่อยากคิดเลยฮะว่าผลร้ายแรงที่ตามมามันจะประเมินค่ากันไม่ได้เลยฮะว่ามันจะขนาดไหนครับ นั่นก็คือ มันเป็นผลที่เรียกว่ากับการต่อสู้กับการเรียกว่าต้องการความสำเร็จ อาจจะแบบว่าดุดันเกลี้ยกล่อมเกินไปแล้วมันไม่ได้ว่ามีผลกับตัวเรากับคนที่เราไปปะทะอย่างเดียวแต่มันไปมีผลกับคนอื่นที่เขาวิ่งตามมาหรือ คนอื่นเขาอาจจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่นะฮะนี่ก็คือมันเป็นหนึ่งใน ความร้ายแรง ที่ผมยกให้มาเห็นภาพทุกคนน่าจะพอเข้าใจใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่า เราต้องการความชนะชัยชนะความสำเร็จเกินไปเราอาจจะต้องลองดูว่า อันนี้นักแข่ง ก็ต้องมีสปิริตมันมีแน่ๆนะครับแต่บางทีในจังหวะเสี้ยววินาทีที่ตัดสินใจ ใช่ไหมฮะ คืออาจจะมองว่าเราน่าจะแซงเขาได้นะ ก็เลยอาจจะแบบว่าไปแบบเกิน limit หน่อยในขณะที่รถตอนนั้นสภาพยางอาจจะไม่พร้อม หรืออาจจะเป็นลมที่มันแรงบ้างหรืออาจจะเป็นการกล่าวระยะผิดบ้าง เราอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเราขนาบข้างไปนี่เขาน่าจะเปิดให้เรานะเพราะว่าเราได้เปรียบ แต่บังเอิญเนี่ย คันอยู่หน้าเขาก็ไม่เปิดเหมือนกันนะครับเขาก็ปิดพอต่างคนต่างปิดทางคนเราที่ตามไปเนี่ย ก็ไม่เบรกด้วยนะฮะเพราะกล่าวว่าคันกล่าวว่าไหนๆมาลายไหนแล้วก็น่าจะเปิดหรือแม้กระทั่งทางตรงอย่างนี้ใช่ไหม หรือพอมาอย่างนี้คิดว่าเขาน่าจะแบบว่าถอนคันเร่งให้ นะครับคิดว่าเขาน่าจะยกให้แต่กลับกลายเป็นเขาเองก็ไม่ยกแต่ตัวเองก็ใส่มาเต็มที่แบบว่า ไม่ได้เบรกหรือประสิทธิภาพการเบรกมันอาจจะไม่ดีเท่าเดิมในตอนนั้นเนี่ยมันก็ตูมได้เหมือนกรณีของซาโก้กับแฟรงกี้นั่นแหละฮะ ดังนั้นตรงนี้หรือเปล่าฮะที่ เป๊คโก้เขาพยายามที่จะสื่อนะฮะว่า มันไม่ใช่ว่าเป็นในเรื่องของความสวยงามออกมาอย่างเดียวผมเข้าใจความหมายโดยลึกๆของเจ้าตัวนะ ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าพูดเอาหล่อเอาเท่อะไรขนาดนั้น แต่มันส่งผลถึงความปลอดภัยด้วยที่เป๊คโก้เขาไม่ได้พูดไงฮะเขาไม่ได้เจาะลึกตรงนั้นแต่ผมเนี่ย วิเคราะห์ให้ฟังทุกด้านนะครับว่าถ้าเกิดว่า ขับแบบมีความเป็นสุภาพบุรุษมีความเป็นน้ำใจเป็นนักกีฬานั่นก็ส่วนหนึ่งละมันก็ต้องมีนะฮะแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้มันก็ต้องมีมันจะนำมาซึ่งความปลอดภัยด้วย ซึ่งหลายครั้งหลายคราวใช่ไหมฮะที่เราได้เห็นว่าการเสียบการแซงกันหรือว่าการชนอะไรกันในสนามอุบัติเหตุในสนามเนี่ย มันไม่ได้ว่ามีผลแค่ ทำให้เราเสียโอกาสเสียคะแนนดีๆหรือว่าทำให้คนอื่นพลาดพลั้งอะไรนะฮะมันก็นำมาซึ่งผลที่มันจะต่อเนื่องมาถึงนักแข่งคนอื่นที่กำลังทำการแข่งขันกันอยู่ณขณะนั้น นะทุกคนนะครับก็ ว่ากันไปนะครับสำหรับเรื่องราวของเป๊คโก้ที่เขาว่ากันมาผมเองก็ไม่ได้ว่าเห็นด้วยทั้งหมดนะผมเห็นด้วยแค่ว่าโอเคแหละนักแข่งทุกคนควรจะเคารพกันและกันนะอันนี้เห็นด้วย 100% เกิน100ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าจะไปให้บอกว่านักแข่งทุกคนควรที่จะแบบว่า ไม่ให้มี การกระทบกระทั่งกันเลยเนี่ยให้มันขาวสะอาดที่สุดอะไรอย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันยากครับมันยากกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะฮะถ้าเป็นกีฬาอย่างอื่นเนี่ยมันทำได้ นะฮะทุกคนรู้สึกเห็นด้วยหรือไม่กับเป๊คโก้อย่างไรหรือเห็นด้วยกับผมหรือไม่อย่างไรก็ลองมาว่ากันมานะฮะทุกคนโอเคนะครับท้ายคลิปนะครับวันนี้ก็วันที่28แล้วนะฮะก็ หลายๆท่านถามผมมาว่าเอ๊ะคุณปุ้ยพี่ปุ้ยไปไหนยังไงหรือเปล่านะครับก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ชลบุรีนี่แหละนะฮะไม่ได้ไปไหนเพราะว่าบ้านเกิดก็กลับไปหาพ่อหาแม่แล้วนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีการนัดเจอ meeting มีอะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่าบางท่านหลังไมค์มา ผมก็ยอมรับนะครับว่า มันสถานการณ์มันก็ไม่น่าไว้ใจหรอกในเรื่องของโรคภัยนะฮะตัวใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็การเดินทางกันอะไรก็แล้วแต่มันผู้คนมันมารวมตัวอะไรกันมากมายตรงนั้นก็เลยมองว่าน่าจะไม่สะดวกนะครับก็เลยอยากจะฝากความห่วงใยไปถึงเพื่อนๆด้วยนั่นแหละนะที่กลับบ้านไปเนี่ยนะครับฉีดวัคซีนฉีดอะไรกันครบหรือยังบางท่านบอกว่าฉีดก็ตายไม่ฉีดก็ตายมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับผมคงไม่ได้อธิบายยืดยาวนะบางทีเราเดินทางท่องเที่ยวนะเขาถามหานะครับอย่างผมเจอแล้วไงเขาถามว่าฉีดมาหรือยังถ้าเราฉีดแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องหลบแต่บางคนนะครับที่ผมรู้จักมาใช้วิธีการหลบการอะไร ถ้าหลบผ่านก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าไปเจอเขาตรวจแล้วเราไม่มีเอกสารว่าเราผ่านการฉีดผ่านการตรวจอะไรมาแล้วเนี่ย จากเรื่องเล็กๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะทุกคนดังนั้นก็ดูแลตัวเองหน่อยแล้วกันไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะบางทีเรายังหนุ่มยังสาวร่างกายแข็งแรงอยู่ไปเจอญาติพี่น้องไปเจอพ่อแม่ไปเจอผู้สูงวัยในต่างจังหวัดเนี่ยอันนั้นเขาอาจจะไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีเท่ากับเราเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นพาหะนำเชื้อไปหาเขามันก็มีนะครับที่พูดที่บ่นไม่ใช่อะไรหรอกเป็นห่วงทุกคนนั่นแหละนะครับอย่าว่ากันเลยเนาะลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช่นเคยสวัสดีครับ